เดี๋ยวเราไปกันที่จังหวัดเลยกันบ้างค่ะ ทางททททเพิ่นได้จัดแฟชั่นผ้าอีสานงานอีสานสะบัดผ้าโคลชแฟชั่นเลยสร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวในมุมมองใหม่ กระตุ้นการท่องเที่ยว สี่ จังหวัดค่ะ นายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยได้ร่วมกันกับนายอรรถพลวรรณกิจผู้อำนวยการภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททค่ะ ได้ร่วมกันเปิดงานอีสานสะบัดผ้าโคลดแฟชั่นเลย ภายใต้โครงการอีสานสะบัดผ้าเปลี่ยนทุกท่วงท่าให้อีสานเป็นรันเวย์ซีซั่นสองว่าซั่นเพิ่นเป็นความร่วมมือระหว่างทททกับจังหวัดเลยในการต่อยอดความสำเร็จในปีที่ผ่านมา ซึ่งปีนี้จัดขึ้นอยู่ที่ถนนคนเดินอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ กิจกรรมนะคะทางทททเนี่ยเพิ่นยังคงความโดดเด่นของอัตลักษณ์ผ้าอีสานมาเป็น highlight product นะคะในการสร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวในมุมมองใหม่ๆ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวสู่พื้นที่ภาคอีสานตอนบน สี่ จังหวัดค่ะ ก็จะมีจังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองบัวลำภู ชัยภูมิ และก็จังหวัดเลยนี่แหละค่ะ และก็ยังเป็นการเสริมสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการเกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่จังหวัดเลย รวมไปถึงระบบเศรษฐกิจฐานรากนำค่ะสำหรับไฮไลท์ของปีนี้ก็จะมีการรวบรวมแบรนด์เสื้อผ้าพื้นถิ่นจากดีไซเนอร์ สี่ จังหวัดค่ะ มาประชันความสามารถบนเวทีแฟชั่นโชว์สะบัดผ้าบอมีหยุดวสันแล้วก็มีการออกบูธสินค้า สินค้าผ้าอีสาน การเสวนาเรื่องผ้าจากทอมือสู่รันเวย์ มีการเวิร์กช็อป ดี ไอ วาย จากผ้า และก็กิจกรรม photo booth ถ่ายภาพกับผ้าอีสานนะคะ ซึ่งนอกจากจะเปิดนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการเปิดโอกาสให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในภาคอีสาน สี่ จังหวัดเนี่ยได้รับโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ทั้งกินทั้งเที่ยวทั้งช็อปจากผู้ประกอบการที่เขาร่วมโครงการค่ะ ก็เปิดโอกาสให้เข้าร่วมโครงการเนี่ยตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกแปด นะคะก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ผ่านช่องทาง ไลน์ Official เที่ยวอีสาน สามหกห้า วันนะคะก็แอดไลน์ได้ แอดไซน์ go to อีสาน สามหกห้า ค่ะ หรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมก็เข้าไปเบิ่งใน Facebook Fanpage เที่ยวอีสานก็ได้ค่ะ